นี่นะครับ อันนี้ก็คือตัวปล่อยน้ำนะครับ ผมจะมี เขาเรียกว่าสวิงนะฮะ มาลองไว้เผื่อมีปลาออกมาจากท่อตรงนี้นะครับ ปลามันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ จะไม่ออกไปที่อื่นนะครับ เขาบอกว่า น้ำขี้ปลาเนี่ยเป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นไม้นะครับ ผมก็เลยปล่อยลงป่ากล้วยเลยเนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นกองปุ๋ยที่ผมทำไว้ครับ ปกติแล้วบ่อบกเนี่ย มันจะไม่มีสะดือไว้ ปล่อยน้ำเปลี่ยนน้ำให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เราขึงตอนที่เรากางเนี่ยเราต้องทำสะดือของบ่อเองนะครับ โดยการเจาะแล้วก็เอาข้องอนะครับ ใส่ไป ใส่แล้วก็เอา ยางในรถ จักรยานยนต์นะครับรัดไม่ให้น้ำมันรั่วซึมออกนะครับผมครับ แล้วเราก็ต่อท่อออกมาแล้วก็ติดวาล์วให้กับมันครับ เวลาเราจะเปลี่ยนน้ำเราก็แค่เปิดน้ำทิ้งครับ พอเปิดน้ำทิ้งปุ๊บก็ใช้ไดโว่เนี่ยครับที่ต่อกับ บ่อเนี่ยครับ สูบใส่เลย แต่ว่าข้อแนะนำนะครับที่จะไม่ให้ปลามันน็อกน้ำนะครับ เราควรที่จะเอาน้ำเก่าเนี่ยจากบ่อเนี่ยออก ประมาณ3ส่วนต่อ4ส่วน ให้เหลือไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ให้เหลือน้ำเก่าไว้ส่วนหนึ่งแล้วเราค่อยปล่อยน้ำใหม่เข้าไปนะครับปลาก็จะไม่มีการตกใจน้ำน็อกน้ำอะไรเงี้ยครับอุณหภูมิก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับ ทางที่ดีควรที่จะใช้น้ำที่เราสูบใส่บ่อดินไว้นะครับ แล้วค่อย สูบมาใส่บ่อบกนะครับผมครับ ถ้าใช้น้ำประปา ก็ยังไม่เคยลองนะครับ ว่าปลาจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ผมคิดว่ามันน่าจะ ปลาคงจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็ตั้งแต่เอามา3ถุงไม่แน่ใจว่ากี่ตัวนะครับ ก็ตายอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ตั้งแต่ปล่อยครับ นอกนั้นก็รอดหมดทุกตัวครับ แล้วก็โตขึ้นโตเร็วมากเลยแข็งแรงดีครับ ก็ต้องขอบคุณประมงโกสุมพิสัยนะครับ ที่นำมาให้ทดลองทำแล้วก็เพื่อให้กับ คนที่ แวะมาเยี่ยมเยือนได้ศึกษาได้ดูวิธีการในการเลี้ยงปลาดุกนะครับ ผมในกระชังบกครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน รอดูอีกสักพักนะครับ พอปล่อยน้ำออกสัก3ส่วนแล้วเราก็ มาเติมน้ำอีกรอบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม นี่นะครับ เติมน้ำนะครับ เหลือน้ำไว้1ส่วนนะครับ แล้วก็เปิดไดโว่นะครับ สูบจากบ่อนั้นนะครับ นี่นะครับ ก็เติมเข้าไป โดยที่ เราเอาปากท่อนะครับ สูบใส่ด้านข้างนะครับ นี่ครับ สูบใส่ด้านข้างแบบนี้ นี่ พวก เศษใบไม้ใบหญ้ามันก็จะมาติดอยู่ตรงนี้นะครับ ติดอยู่ตรงผ้าเขียวเนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหม พวกเศษใบไม้ใบหญ้าพวกฝุ่นพวกอะไรมันก็จะไม่เข้าไปในบ่อนะครับ มันก็จะติดอยู่ข้างนอก นี่ครับ วิธีการง่ายๆ โอเค ขอบคุณมากครับ